สวัสดีจ้า มาพบกับซ้อกิ๊กแซ่บบักคัก ทำกินทำขาย สร้างรายได้อีกแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ซ้อกิ๊กสิพาไปเฮ็ดของกินเล่นหรือว่ากับแกล้มก็ว่าได้นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เสนอเป็นเมนูถั่วทองทอดนะคะ หรือว่าถั่วเขียวทอดนั่นเองนะคะเนาะ นะคะ ผู้ใดที่แบบอยากไปทำกินทำขายก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเอาไปกินเล่นก็ดีนะคะ หรือเอาไปเป็นกับแกล้มก็ดีเลยจ้านะคะ จ้า ก่อนอื่นเราก็ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ เฮ็ดจบก็อาจจะมีรายได้นำนะคะ สำหรับถ้าเราจะเอาไปเฮ็ดสร้างรายได้นะคะ จ้า ก็ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมเลยนะคะ ไป ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียว แต่ว่าคือเอิ้นว่าเขียวๆ วะ มันเป็นสีเหลือง <laughs> นะคะ เนาะ นะคะ ถั่วเขียวนะคะ 500 กรัมจ้านะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ หรือว่า 1 คืนจ้า จ้า ตามไปด้วยเกลือนะคะ 1 ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ สำหรับทอดจ้า จ้า ก็จะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เราจะไปนึ่งถั่วเขียวกันจ้า จ้า มื้อนี้ซ้อกิ๊กก็สิใส่หวดนึ่งนะคะ ผู้ใดมีซึ้งก็ใส่ซึ้งได้เลยนะคะ จ้า เอาถั่วเขียวของเราไปนึ่งนะคะ แล้วเรามาเบิ่งตอนนึ่งสุกนะคะ นึ่งจักประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะคะ จ้า เราก็นึ่งได้ประมาณนี้นะคะ เราจะบ่นึ่งให้สุกคักนะคะ เราจะบ่นึ่งจนเม็ดเขาแตกนะคะ จะแค่ประมาณนี้นะคะ 10 นาทีหรือ 15 นาทีก็ประมาณนี้ก็เอาเลยจ้า แล้วก็ไปผึ่งให้แห้งนะคะ แห้งประมาณนี้เราก็จะไปทอดกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาถั่วของเราลงไปทอดกันเลยนะคะ จ้า ก็เอาลงไปทอดเลยนะคะ คนไปมานะคะ ทอดไปเรื่อยๆ นะคะ จนเหลืองกรอบเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ เลยจ้า ก็ใส่ไฟกลางนะคะ ค่อนอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เลยจ้า คนไปเรื่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองกรอบเลยนะคะ ก็คนแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ ถั่วของเราจะได้สุกทั่วถึงนะคะ จ้า พอเราทอดมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอันสุกนะคะ เราก็จะตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ สีเหลืองกรอบนะคะ ก็เป็นอันสุกนะคะ เราก็ตักขึ้นไปพักเลยจ้า เอากระดาษซับน้ำมันนะคะ หรือว่าทิชชู่ที่ว่าแบบรุ่นหนาที่ว่าสามารถซับน้ำมันได้นะคะ เอามารองก่อนนะคะ แล้วเราก็เทซับน้ำมันเลยนะคะ จ้า ซับน้ำมันไปเรื่อยๆ นะคะ ให้เอาน้ำมันออกให้ได้หลายที่สุดนะคะ แล้วก็ผึ่งพัดลมนะคะ ให้เย็นนะคะ จ้า พอเราซับน้ำมันแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยจ้า ตามไปด้วยน้ำตาลนะคะ ผู้ใดจะใส่บ่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลนะ จะใส่แต่เกลือก็ได้จ้า แล้วก็คนให้ผสมกันนะคะ ให้เข้ากันเลยนะคะ คนคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ เลยจ้า บ่พอเฮาหยิบใส่อีกก็ได้จ้า ตามความชอบเลยนะคะ รสชาตินะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วจ้า เฮาก็จะไปชิมรสชาติกัน แล้วก็ไปแพ็คนะคะ จ้า ถ้าทำขายนะคะ ก็แพ็คใส่กล่องหรือว่าใส่ถุงก็ได้นะคะ จะขายกล่องละ 10 บาท 20 บาทได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วจ้า แพ็คแบบนี้ก็ได้นะคะ 10 บาทจ้า จ้า แล้วเราก็มาชิมกันเบิ่งนะคะ รสชาติเป็นจั่งใด กรอบนะคะ มันนะคะ มีรสหวานแล้วก็เค็มนะคะ แซ่บบักคักจ้า ก็ลองเอาไปทำกินทำขายกันได้นะคะ เป็นกับแกล้มอย่างดีเลยจ้า จ้า สำหรับการแพ็คขายนะคะ ก็จะเฮ็ดประมาณนี้ก็ได้นะคะ เฮ็ดแบบซ้อเก๋ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเฮ็ดไว้ถ้าเป็นกับแกล้มนะคะ ให้คุณสามีของหลายๆ คนนะคะ ก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้แซ่บบักคักจ้า ก็ลองเอาไปทำกันได้นะคะ จ้า ก็ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋นำเด้อจ้า ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ โชคๆ หมานๆ กันทุกคนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า